สวัสดีค่ะมื้อนี้กับทางช่อง น้องพารวยค่ะ วันนี้ มีพระธุดงค์เนาะค่ะเพิ่นเดินทางมาซื้อกับภูมินะคะก็อยาก สร้างวัดตรงสถานที่นี้เนาะค่ะเพิ่นกำลังลงไปซื้อกับภูมิอยู่นี่อยู่เนาะค่ะ จะได้มาสัมผัสแนวทางจากปู่นำเนาะค่ะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ทางช่องนำเด้อจ้า ทางช่องก็เสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ
พวก อ่าลูกหลานมาทางต่างประเทศแหน่จั่งซี้มาสร้าง
โอ้ครับผม
กราบนมัสการปู่นะคะ
เขาเจ้าก็บ่ถวายเงินดอกถวายอิฐปูนหินหินทรายจังซี้นะ
อ๋อ
อ่าเมื่อวานก็ไปซื้อกระเบียงมาบ่เป็นตัวเงินเด้เขาเจ้าสิให้กระเบียงมาให้
อืม
เอ่อหัวสวมมาให้อิหยังมามาจั่งซี้เราก็มาเฮ็ดเอาเองจังซี้นะ
ครับ
ค่ะ
มันบ่มีเราบ่ทันได้มีทุนจ้างสร้างแม่นบ่ล่ะ
อ๋อ
แต่ว่าคันมีผู้ใด
บัดนี้
ศรัทธาก็ไปช่วยสำนักสงฆ์พระอินทร์แต่งเราก็ช่วยๆกันไป
ครับ
บัดนี้อันปูดปูดไปจังไดจังไดมาพ้อสถานที่แห่งนี้ค่ะ
เราก็ใช้เอฟซี หม้องนี้บ่ครับ
จ้าปูจะไปจังไดจังไดมาพ้อนี่
อ่า ที่แรกก็ เบิ่งอยู่ในข่าวช่องเจ็ดนะครับ
อื
เพราะว่าอาตมาก็เบิ่งข่าวแล้วก็เอามันที่ตรงนี้มันใกล้ๆหม้องเราอยู่ตัวนี่ก็เลยมาซื่อ
ม ครับ
มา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 เบิ่งบาดก็เลยทัก อ่าโยมแม่เพิ่นว่าอันลองมา ไอ้ หมอทรงเพิ่นอยู่ทางอันจังหวัดบุรีรัมย์บ่
จ้ะ
ทักให้แหน่ว่าเฮาสิมีบุญวาสนาได้มาสร้างเพิ่นให้เพิ่นบ่
ครับ
ก็เลยอยากลองเบิ่งอ่าสำนักสงฆ์ หม้องที่สองอยากลองเบิ่งสินะ
อืมปูมาเห็นปูมากเลยบ่ค่ะ
คันถ้าบุญเฮาเกิดเนาะ
มาเทียแรกนี่
เนาะ
ปูเห็นหยังแน่ค่ะ มาเทียแรก
มาแต่แรกเห็นนั่น เห็นพระมันสิเป็นทองคำแต่ว่ามันสิเป็น สิเป็นทองเหลืองบ่หรือทองคำเฮาก็บ่ฮู้แม่นบ่ล่ะ
เห็นพาอยู่นี่เลยบ่ค่ะ
เออมีมีมีแน่นอนเพราะว่าเห็นแล้ว
โอ้ปู่เห็นแล้ว
แต่ว่าเฮาเฮาบ่กล้าขุดเอาแม่นบ่
ครับ
เดี๋ยวนี้คันแม่นมีคนกล้าขุดนี่ย่างไปบอกจุดให้ก็ได้
โอ้หูจักฮอดมองบ่ปู
เออฮู้ฮู้จักเลย
อ่า
มีบางจุดอยู่ เพราะว่าคันเฮาขุดลงหั่นก็สิเห็นเลยว่าจะไป
ค่ะ
แต่ว่าสิมีคนกล้าขุดบ่ว่าเพิ่นบ่อนุญาตบ่ล่ะ
จ้ะ
น่ะก็เลยว่าเฮาเลยนะครับ แต่ว่าคันอาตมามี บุญมาวาสนาเคยดึงเคยจ้องกันเนาะ
ครับ
ที่ตรงนี้เฮาก็สิสะพากันสร้างร่องเบิ่งนั้น
อืมครับ
คือปูก็หาอันงบมาซื้ออยู่คือกัน
เนาะ
ขุดพ่อให้บัดนี้อะ
แปลงนี่นะ
อันนั้นขุดอันนี้เกิดคนกับเขามาศรัทธากำลังเงื่อนๆตัวละ
เออว่าคัน ศรัทธาเขาเจ้าเดี๋ยวนี้อยู่ ทางต่างประเทศมันมีอยู่แต่ว่าคันสมมุติว่าให้ให้พ่อเขามาถ่ายภาพลองเบิ่งจังซี่ลูกสาวอยู่
จ้ะ
เยอรมันจังซี่ก็มีอยู่
อื
เขาก็
ม
ให้พ่อมาถ่ายภาพอยู่หั่นมันวุ่นวายหม้องอันที่อาตมาสร้างเงินน่ะ
ค่ะ
คือวัดหน้าตาล
อืม
เดี๋ยวกับผู้นั้นก็ว่ามาคัดค้านผู้นี้มาคัดค้านเลยมันบ่มีสมาธิจังซี่นะ
วัดหน้าตาลคนหลายหลายที่เดียว
อืม
แต่ว่าน้ำเป็น
ก็เลยอยาก
ก็เลย
สีเขียว
จะย้ายมานี่
คันคันมาเปลี่ยนเฮ็ดอยู่หม้องนี้ก็ลองเบิ่งนี่หาเที่ย
บ่บ่เจ็ดสีคือเก่า เพิ่นว่ายามนี้เลยเป็นสีเขียวว่าซั่นว่า
ภูมิเฮาเกิดจังซี่เฮาก็สิ ก็พอสิได้สร้างเพราะว่าอยู่หั่น
สิว่า
ยามวันศีลเข้าพรรษาจั่งซี้
จำ วัดนาคาไม่ขี้แล้ว
เอ่อแม่ออกซุมชุดขาวซุมหยังเขาเจ้าก็มามาจำศีลหลายเด้ย้อน
ไป ดู อันนี้นี่ของเก่า
ขนาดแต่มาเกิดอยู่หม้องนี้ก็สิเจริญรุ่งเรืองเร็วเนาะ
อืม
ครับผม
ค่ะ
คิดว่าจั่งซั้นนะ
คือว่าเกือบได้สิบแปดล้านปู เมื่อกี้ไหม
เออ
ลอตเตอรี่บ่ค่ะ
เออลอตเตอรี่แต่ว่ามันก็ผ่านมาแล้วล่ะยามเฮาก็หาใหม่บัด
ขาดอยู่นิดเดียวบ่ปู
เออมันบ่ถูก
ค่ะ
อืม
แต่ว่ามันก็เฮาก็หาใหม่ของมื้อนี้มันก็
หาใหม่เนาะปู่เนาะ
เออมันก็มีแบบที่ว่าเดือนหนึ่งเอาสองเทื่อเนาะ
ครับผม
อื
<laughs>
ม
เอาก็ยาวหลายเอาอันบ่มั่นใจเอาก็ย่อเทื่อละหน่อยพอ
ค่ะ
คันเล่นหลายมันก็สิเข้าเฮาแม่นบ่ล่ะ
อืม ครับผม
แต่ว่าเฮาพยายามว่าเล่นเฮาก็ต้องมีอัน สมาธิเพราะว่าคันเฮา ซื้อหลายก็ลางเทื่อเขาเจ้าอั่นเอาไปตรวจก่อน เป็นเฮาซื้อหลายเขาเจ้าก็เอาไปออกตัวใหม่ก็ได้แม่นบ่ล่ะ
ครับ <laughs>
โอ้แสดงว่าปู
คนคนเบิดทั่วโลกเนาะ
ครับแม่
ปูมีในใจแล้วแม่นบ่ค่ะ
เบิดทั่วประเทศไทยเฮา เออ
ปูมีในใจแล้วบ่ค่ะ
อันเว้าในใจเนี่ยเฮาก็ไปมันเป็นมุสาจ้ะ
แม่นบ่ค่ะปู
เอาให้มันจ๋าว่าเออแน่นอนจังซี่เฮาก็ว่าบ่
โอ
แต่ว่าตอ้นนี้มันก็มีในใจมีทุกคนแล้วแต่ว่ามันสิมันสิมันสิแม่นบ่จังซี่นะ
ครับ
ตัวใดเนาะปู
เฮาเฮาค่อยว่ากัน
ไม่เป็นไรแล้วครับปู่ในในใจปู่เฉยเลขชอบปู่เฉยครับผม
บาดนี้ ค่ะอยากฟังซื่อๆล่ะค่ะปู
ที่ชอบไป
ครับผมปู่ชอบตัวไหนครับผม
อ่าที่ขึ้นมาคือมันก็เป็น คล้ายๆแบบสี่เจ็ดแปดจังซี่
สี่เจ็ดแปด
เออ อันนี้คล้ายๆมักคิดคิดว่าซื่อๆนะ
อืม
ครับ
เห็นได้ดิ
<laughs> ปู่ปู่ก็มองเสียดแปด
ข้างหลังข้างหลังก็เจ็ดแปดอยู่ดิ
เออ
เนี่ย
ข้างหลังปูเนี่ย
โอ้ศูนย์เจ็ดแปดเรื่องเป็น
ดู
เออ
ผมดูทะเบียนรถ
เออ
<laughs> แสดงว่าท่านไปสื่อมาแล้วนะปู่
ใจเชื่องเลยคือ
โอ้
แต่ว่าเขาก็เบาเลยเนาะ
ครับ
จะไปซื้อล่ะ ไปเสียเงิน
ค่ะปูเพิ่นคิดสอบซื่อๆค่ะแต่ว่าหัน ต้องรอไปฟันอีกเนาะ
คิดมากก็สิดอกแต่ว่ามักแล้วมันก็บ่ออกของเขาเท่าไหร่
เป็นเลขมักนะครับผม
นี่ได้ไงพุ่มมันไปบอกไปแล้วเนาะ
แต่บ่แน่เด้อเนาะปู
มันก็บ่แน่นอนนี่เนาะ
เนาะหาเพิ่นอยากให้ปู
มาเสียโปเซมาก็จะได้มาเห็นหน้ากันนี่
เออ
ครับปู่
สิบสามล้านแป๊บเดียว
ค่ะ
อืม
คือปูตั้งใจสิมาเอาที่แปลงนี่สิบสามล้านบ่ปู
สิบสามล้านมันก็บ่แพงสำหรับพวกเฮาเนาะ
จ้ะ
เพราะว่ามันเป็นอย่างเพราะว่าเฮา แต่เฮาว่ามันบ่แพงมันก็บ่แพง
จ้ะ มันก็บ่แพงเนาะปู
ซ้ำขอได้หั่นล่ะ
ครับ โอ้
จ้ะ
แป๊บเดียวอันเป็นไห้เฮา
งวด
พระเจ้าแห้งนั่นเพื่อนพระเจ้าก็ดูถูกดูถูก
สิบสามล้านมาแต่
มันบ่แพง
คือเขา
มันบ่มีมันได้สิบสอง
เออ
ล้าน
หามาอีกล้านหนึ่งเป็นสิบสาม
สี่เจ็ดแปดนะครับ
อีกด้านหนึงบ่ยากให้มันได้มาก่อนโลด
สี่เจ็ดแปดเลขงามเลยล่ะปู
สองน่ะสองใบอ่ะ
เพราะว่าเฮาก็ค่อยค่อยทำไปของที่เฮามองบ่เห็นเนาะ
ครับผม ครับ
มีตา เจ้าที่เจ้าทางเพิ่นล่ะว่าดึงซักดึงซักจองเข้ามามาพ้อกันแต่กี้ก็บ่เห็นหน้ากันจักเทื่อเนาะ
เออ
ครับ
ค่ะ
บัดนี้ก็เริ่มเห็นหน้ากันแล้ว
โอ้ก็คืออยากมา อันชวนแฟนมาหลายเที่ยแล้วเพิ่นบ่มา
อืม
คืออยากมาอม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 แหม่ปู่
ต่อไปเพิ่นก็สิเที่ยวมาดูๆแล้ว
ครับผม อืม
คืออยากมาอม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 บ่เป็นตะอยู่ ก็ได้มาอีดีค่ะแม่นมาแต่งวดที่แล้วก็สิได้ถืออยู่
คันแม่นเพิ่นบ่ปลูกมันไว้ก่อนโอ้ยสุดยอดเลยพวกเฮา
ค่ะ
สิได้ลองหาเทียบมันเจียนี่เนาะ
ครับ
ก็ปลูกมันไปได้มันได้เซาแล้วเพิ่นก็ต้องปลูกอะ
จ้าเพิ่นได้เศร้าแล้ว
ทั้งเพิ่นก็แม่ถ้าได้จักไรก่อนนี่
สี่หกเด้สี่ที่หกกว่าเด้หลวง พ่อก็จะว่ามันออกสี่หกสี่หกน่ะ
ว่านั่นนั่นศูนย์สองก็ก็ถือเด้
แม่น
แต่ว่าหลักร้อยมันบ่ถือก็ซะแต่ว่าบ่บ่ซื้อดอกบอกเขาเจ้าอยู่
อืม
เขาเจ้าบ่ซื้อ
งวดศูนย์สองกับมาไอ้ซื้ออยู่นี่ได้บ่ครับ
เออศูนย์ศูนย์สองก็มานี่ล่ะถือ
โอ้
วันนี้เจ็ดแปดนะปู่เนาะ
สี่เจ็ดแปด
แต่มาตั้งว่าพูดดังๆแล้วพวกเขา
ครับโอ
เออ้
ย
ถึงว่าเนี่ยมันหนึ่งว่าสามนี่เนี่ย
โอ
โอ้นี่งวด้สาม
ว่าสามแต่ฟังกันว่ามันสิออกแล้วก็ฟังก่อน
ครับ
สามงวดแล้วบ่ปู่
ว่างัน
ท่านไหนงั้น ถามก่อน
วัง
นี่งวดที่สาม
วังเอิ่นศูนย์สองก็ถึงเนาะ
ครับ
จ้ะ
แล้วมา สี่หกก็ถึงซะ
สี่สี่หกรางวัลที่หนึ่ง
เนาะ
อืม
อ่าแสดงว่าปู่มีเส้นกับภูมิสิได้สร้างวัดอีหลีบ่จักเนาะปู่
ก็มันก็บ่แน่นอนเพราะว่าเฮาก็มาที่เฮามาด้วยใจบริสุทธิ์จังซี่นะ
ครับ
ผมบ่หวังอยากอยากได้ของเพิ่นดอกคันเพิ่นว่าอยากให้เฮาได้เพิ่นก็สิจัดการดอก
โอ้แม่น
เพิ่นก็สิจัดการของเพิ่นดอก
ปู่มาบอกถือสามงวดแล้ว
วันนี้งวดที่สาม
อ่าเมื่อนี้ถือว่าเป็นบุญได้พ่อปู่เนาะ
งวดอันอันสองงวดแล้วถือก็แต่ว่างวดงวดที่สามมันสิจักสิถือบ่ถือดอกเฮาก็ค่อยว่ากันเฮาก็ความฝันแต่ละคนมันก็สิบ่ตรงกันเนาะ
ครับผม ก็เป็นแนวทางเนาะปู่เนาะ
เออเพราะว่าเฮาก็บ่ได้ฝักใฝ่นำเรื่องเลขเรื่องเบอร์เท่าใดดอก
เป็น ครับ อืม
อืม
เพราะว่ามันเป็นอัน
ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางของปู่เนาะค่ะ ปู่ได้มาซื้ออยู่ ภูมิกลางไร่มันเนาะค่ะเป็น ภูมิไหเก่าค่ะ เสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ทางช่องน้ำเด้อจ้าทางช่องก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ค่ะ คลิปหน้าพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ